ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ ในเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะคะ เรื่องการจัดกลุ่มสัตว์นั่นเอง ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกกลุ่มสัตว์นะคะ ซึ่งการจำแนกกลุ่มสัตว์นะคะ โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์เนี่ย เราสามารถจำแนกได้ 2 ประเภทนะคะ ก็คือ 1 เลย สัตว์มีกระดูกสันหลัง และก็ 2 คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะนักเรียน ทีนี้เรามาดูกันนะคะ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะ ก็จะมีกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆ เป็นแกนกลางของลำตัวนะคะทำให้ร่างกายของสัตว์เนี่ยสามารถที่จะคงรูปอยู่ได้ มีอะไรบ้างก็คือมี 1 เลยมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ 2 ก็คือพวกสัตว์เลื้อยคลาน 3 สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ 4 ก็คือสัตว์ปีกนะคะ 5 ก็คือสัตว์จำพวกปลา มีอยู่ 5 ชนิดนะคะ เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ต่อไปสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ก็คือลักษณะสำคัญของเขาเลยก็คือไม่มีกระดูกแข็งนะคะ เป็นแกนกลางภายในลำตัว มีอะไรบ้าง นี่นะคะ พวกฟองน้ำนะคะลำตัวกลวงเป็นโพรงนะคะ สัตว์ทะเลผิวขรุขระนี่ก็คือปลาดาวนะคะ พวกหอยหมึกก็จัดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะคะ สัตว์ที่มีข้อสัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องนะคะ แล้วก็ลำตัวนิ่มไม่มีขาก็จัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนะคะนักเรียน ทีนี้นะคะนี่ก็คือฟองน้ำนะคะ จะมีลำตัวเนี่ยเป็นโพรงนะคะนักเรียนต่อไปเรามาดูนะคะ ถ้าเราแบ่งสัตว์นะคะเป็น2จำพวกเนี่ยนะคะก็คือมีกระดูกสันหลังกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เราใช้การมีกระดูกสันหลังของสัตว์เป็นเกณฑ์นะคะ ก็คือมีกระดูกสันหลังก็จะแบ่งออกเป็น 5 ชนิด ก็มีอะไรบ้างล่ะ มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์สะเทินน้ำ สะเทินบก สัตว์ปีก แล้วก็สัตว์กลุ่มปลานะคะ ส่วนไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ เมื่อกี้ที่ครูบอกไปเลยก็คือมีฟองน้ำ มีลำตัวกลวงนะคะ มีโพรงใช่ไหมคะ แล้วก็พวกหนอนตัวแบน หนอนตัวกลมนะคะ ลำตัวมีข้อปล้อง สัตว์ทะเลผิวขรุขระนะคะ พวกหอยหมึกนะคะ แล้วสัตว์ที่มีขาเป็นข้อปล้อง ก็จัดเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในวิดีโอต่อไปนะคะ ว่าสัตว์มีกระดูกสันหลัง 5 ชนิดมีอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ